รอสักกี่ชั่วโมงแล้วนะคะ
รอ ตั้งแต่ ตีแปดโมง
ถึงตอนนี้แปดโมงเย็น <chuckles>
แปดโมงเช้านี่ใกล้กับแปดโมงเย็นแล้ว
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะก็วันนี้เราก็มาอีกครัวหนึ่งนะคะ ชื่อครัวศรัทธาธรรม ครัวศรัทธาธรรมนี้มีความปราณีตในการให้อย่างไรวันนี้ ทุกทุกท่านที่มา น้อมเคารพในพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมาจากมาจากต่างจังหวัดมาจากที่ไกลแล้วบางครั้งก็นั่งรอ สี่ถึงหก ชั่วโมงกว่าจะได้ไปกราบพระบรมศพ นะคะก็นี่เป็นอีกครัวหนึ่งคือครัวศรัทธาธรรมที่มีความประณีตในการที่จะ เอื้อเฟื้อแบ่งปันดูแลพี่น้องที่มาอย่างไรค่ะเดี๋ยวลองมาฟังดูนะคะค่ะเริ่มเตรียมแต่กี่โมงคะ
อ๋อ มันจะเตรียมแบบหมุนเนาะ บางทีตุ๋นไว้เมื่อวาน
ค่ะ
พรุ่งนี้แจก อย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
ก็งานตุ๋นก็จะตุ๋นข้ามคืนไว้ ตอนเช้าก็ต่อเลย อย่างงี้นะคะอืม
ค่ะค่ะอ๋อดังนั้นก็ได้นอนน้อยสิเนาะ <chuckles> ได้นอนน้อย
ค่ะ <chuckles> ก็ตื่นรับแขกตั้งแต่เข้ามาตีหนึ่งกว่า เข้าแถวก็ ก็ ก็ไม่ได้นอนแล้วเนาะ <chuckles>
ค่ะค่ะก็ตั้งแต่เช้าแล้วแล้วปิดปิดกี่ทุ่มกี่ยามคะเนี่ย
ค่ะ ปิดก็พยายามให้อยู่ ทุ่มหรือ สองทุ่ม
ทุ่มหรือสองทุ่มก็หมดเนาะ
อืม ค่ะ แต่ว่าเมื่อคืนนี้ก็สงสาร ก็ต้มลูกเดือยต่ออีก <chuckles>
สงสารคนมา <chuckles>
สงสารคนมายังอยู่เยอะ ยังตกค้างอยู่เยอะนะ
อ๋อ
นอนฟังอยู่ว่าเขามาตั้งแต่กี่โมง กี่โมงกว่าจะได้ทานอาหารอะเนาะ
อืมอืม
ใช่ไหมคะ
แล้วปกติพักอยู่ที่ไหนล่ะคะปกติพักที่ไหนคะอ๋อพักพักพักที่เต็นท์นี่เลยพักที่นี่เลยเนาะก็ยังติดตามได้
นี่ <chuckles> นอนเปล พักที่นี่เลยค่ะ ค่ะ
เอ่อแล้วทีนี้ มาเล่าถึงความละเอียดความประณีตความตั้งใจในการทำอาหารให้ฟังนิดหนึ่งดีไหมคะ ว่ามันมี
ก็ทางทางครัวเรา
ความใส่ใจยังไงอืม
ทางครัวเราก็ เราแจกทานประณีตอยู่แล้วนะคะ
อืมอืมอืม
ทานประณีต ทานประเสริฐ ทานเลิศเนาะ
อ
มันอืยู่ในนักปฏิบัติ
มใช่ใช่ใช่มันอยู่นักปฏิบัติธรรมเลยเนาะ
ค่ะ นักปฏิบัติธรรม
อืมเนาะ
ค่ะ เครื่องแกงนี่ก็บดเอง
ไม่ไปซื้อ
ไม่ได้ไปซื้อ ต้องล้างสะอาด ต้องตาก
อ๋อ
ต้องอะไร บดบดมาทีละ
อืม
ร้อย กิโล ไปบดที่เมืองกาญ
อ๋อทำที่เมืองกาญค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วทีนี้วัตถุดิบเนาะอยากจะให้เล่าวัตถุดิบนิดนึงว่าเอามาจากไหน
มีชาว พี่น้องตลาดไทเนาะ ได้รวบรวม ผักมาส่งให้ทางโรงทาน ก็บางครั้งก็วันเว้นวัน บางครั้งก็ สอง วันครั้ง ครั้งละ สาม ตัน
อื
ค่ะ ครั้งละสามตัน เราก็จะจัดสรร พอมาถึงปุ๊บ ผักสดก็จะรีบทำจับฉ่ายสดๆ ไม่ให้ผักเสียหายนะคะ
แม้เขาไม่มีเวลาที่จะมาร่วมบุญตรงนี้เขาก็สนับสนุนวัตถุดิบเนาะ
ค่ะ สนับสนุนวัตถุดิบมา
อืม
น่า น่าปลื้มมาก บาง บางเจ้าก็เป็น สองร้อยสามร้อยกิโลเนาะ เท่าที่ดูผักนะคะ
อืม สักสักกี่เจ้าคะที่ตลาดไทย
ก็น่าจะเป็น ยี่สิบเจ้าขึ้นไป
อู้แล้วเขารู้ไหมว่าเราจะทำจนครบร้อยวันหรือไม่ก็หนึ่งปีเขาจะไหวไหม
เขาบอกว่าถ้าเรายังทำอยู่เขาเต็มที่
โอ้ <chuckles> มันอยู่ที่แรงแม่ครัว
เออ มันอยู่ที่แรงแม่ครัวค่ะ
อ๋อถ้าเราไหวเขาเขาไม่ถอย
ค่ะ
ก็ถือว่าอ่าพี่ดอกไม้นี่เป็นแม่ครัวเนาะที่จะบริหารจัดการตรงนี้
ค่ะ
แล้วการบริหารจัดการตรงนี้ ดูแล้วมันมีเจอปัญหาอะไรที่อยากเล่าให้ฟังไหมคะและหาทางออกกันยังไงอะค่ะ
อ๋อ พอดีเรามันนักแก้ปัญหา
อืม
นักแก้ปัญหาก็เลยไม่ยากอะไร จริงๆครัวเรามากันห้าคนนะ กล้าสามารถมาก แต่ว่าผู้ช่วยหาเอาข้างหน้า
<chuckles> เขาหลายคนก็บอกว่าทำตัวเหมือนพระมหาชนก ไม่เห็นฝั่งอะค่ะ นั่นแหละ ว่ายไปก่อนละ
กันพระมหาชนกนี่เรายึดตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
อืมดังนั้นเราถึงไม่ยาก
ค่ะ ไม่ยาก เพราะว่าพอเข้าลงครัวปุ๊บ เปิดครัวนี่เราบำเพ็ญบารมีสิบทัศ
อืมอ๋อพอเล่าให้ฟังไหมคะสิบทัศเป็นยังไงเผื่อเด็กๆยังไม่รู้จัก
ก็คือ อย่างทานบารมีนะ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขามันอยู่ในนี้อยู่แล้ว
อืม
แล้วก็
อืม
เนกขัมมะคือการเจริญวิปัสสนา ถ้าไม่เอาตัวนี้มาร่วมมันจัดสรรไม่ทันอารมณ์
อืม
เพราะว่าทานบารมีนี้ ถ้าใครทำแล้วมันจะกล้ามใหญ่เนาะ จะมีคำพูดแรงๆออกมาเนี่ย เราต้องควบคุม
อืม
เราต้องคอยควบคุมทุกคนด้วย นั่นแหละ ปฏิบัติไปด้วย
แล้วมันเห็นได้จริงใช่ไหมคะยืนยันบอกอีกทีนึง
เห็นได้จริง เห็นได้จริงค่ะสุดท้ายก็ได้มาเดินทางธรรมเนาะ
เห็นได้ ได้มาเดินทางธรรมนี่อายุสักสักกี่ปี
ยี่สิบเจ็ด <laughs> อายุยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบ ตอนนั้นอายุยี่สิบเจ็ดใช่ไหมโอ้มีบุญมากเลยอ่ะ
ได้ ได้เดินทางธรรมแต่เล็ก คือจะเป็นคนไม่ลังเลสงสัยอะไร ถ้าว่าอะไรดีก็ไปดุยเลย
<chuckles> ไม่ลังเลไม่สงสัย
ไม่ลังเลไม่ถอยไปข้างหน้าอย่างเดียว
ไปข้างหน้า
เพราะว่าไม่ได้เดินให้เป็นปัญหา ชอบ ชอบแก้ไข
อืม
เรื่องใหญ่ทำให้เป็นเรื่องเล็ก เรื่องเล็กทำให้ไม่มีเรื่อง อันนี้จะใช้
อู้
ใช้วิธีนี้ตลอดนะ ตรงนี้แหละ ตอนนี้ถือว่ากำลังมา เอ่อ ทำวิทยานิพนธ์ฉบับสุดท้ายเนาะ
อืม
งานนี้
อืม
กำลังทำวิทยานิพนธ์อยู่
อืมอืม
โจทย์คืออะไร โจทย์คือเขาโยนผักให้ที่เราไม่รู้จักก็มีอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> <laughs> ใช่ไหมเรา
ใช่ไหมคะ เราทำครัว
เราไม่เคยทำอ๋อ
เราทำครัวตรงนี้คือโจทย์
อ๋อ
โจทย์ให้เราแล้วเราจัดสรรทันไม่เน่า
อ๋อ
อาหารออกมาน่าทาน
อ๋อ
ตรงนี้ต่างหาก
และและที่สำคัญไม่ใช่น่าทานอย่างเดียวมีคุณภาพไม่เป็นพิษภัยต่อผู้บริโภค
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ได้กวาดพื้นที่ กลางคืนก็ขัดทำความสะอาดค่ะ
ทำความสะอาด
กรณีเราทำตรงนี้ปุ๊บ เห็นไหม บางวันจะมาถ้ามีขยะ เราต้องไม่มีขยะและสะอาด
ถ้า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 เทียบกับการปฏิบัติธรรมพี่จะพูดเล่าให้ฟังฟังยังไง
ขัดเกลากิเลส
ขยะมันก็นำเชื้อโรคมาให้แต่ถ้าเป็นนามธรรมก็คือมันไม่เห็นเป็นรูปกิเลสที่มันทำเชื้อโรคมาให้
กิเลส ก็นำปัญหามาให้เรา สุดท้ายที่แท้จริงแล้วทุกคนที่มามีดีมีไม่ดี เราอยู่ที่ต้นทุนของเรานี่จะกระทบเอาดีเขาออกมาหรือเอาไม่ดีออกมา เพราะส่วนใหญ่ที่มาปุ๊บพอ พอบุญกุศลไปกระทบมีแต่คนอยากทำดีเห็นผล
ดังนั้นตอนนี้ก็คือ ตามแนวพระโพธิสัตว์คือในหลวงเนาะ
ค่ะ
มันก็ได้ลูกหลานของพระโพธิสัตว์เข้ามา
เยอะแยะ
ร่วมบำเพ็ญเยอะแยะ
ค่ะ ก็จะ
ค่ะ
ที่นี่ก็จะคุยทุกอย่างให้เป็นธรรมะจากปัญหาที่เกิดจากสิ่งดีๆที่เกิดแล้วก็จะอธิบายตลอด อธิบายร่วมด้วย
ถ้าคุยถ้าคุยกันก็คุยแต่เรื่องที่ดีๆเกี่ยวกับธรรมะ
ค่ะคุยเรื่องดี
มันเหมือนกับทบทวนธรรมไปด้วยในตัวไหม
ค่ะทบทวนในตัวแล้วก็ได้เผยแพร่ไปในตัวเนาะ ให้
อ๋อ
คนไม่เคยได้ยินก็ให้ได้ยิน คนไม่เคยรู้ก็ให้ได้รู้
อืม โอเคค่ะครัวศรัทธาธรรม
เพราะฉะนั้น ของเราอาหารที่อร่อยเพราะตรงนี้
ตรงนี้ด้วยเนาะมันมาจากความจริงใจความตั้งใจ
ค่ะ ความจริงใจความใส่ใจค่ะ
ค่ะก็วันนี้ก็ครัวศรัทธาธรรมนะคะก็เล่าให้ฟังว่าการเพาะบ่ม มาจากการให้ก่อนเนาะการให้การศรัทธาในพระพุทธศาสนาในแนวคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วลงมาปฏิบัติถือว่าที่นี่คือการปฏิบัติธรรม
ค่ะ
เนาะเป็นการปฏิบัติธรรมซึ่งหลายคน พอลงมาตรงนี้แม้แต่ผู้ที่รับเนาะก็ต้องมีพระคุณต่อเราเนาะถ้าไม่มีผู้รับเราก็
ค่ะ เราก็ไม่ได้ให้
ไม่ได้ให้เราก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ให้
ค่ะ
อย่างน้อยครัวศรัทธาธรรมนี่เห็นว่าน้อยสุดหนึ่งร้อยวันที่จะบำเพ็ญที่นี่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
จนกระทั่งทางผู้สนับสนุนโดยเฉพาะที่ตลาดไท
ค่ะ
นะคะบอกว่าให้ได้เรื่อยๆสนับสนุนได้เรื่อยๆนะคะแต่ว่าอยู่ที่ว่ากำลังของ
ค่ะ ค่ะ
ของครัวจะอยู่ต่อได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเรา ช่วงต่อไปหรือช่วงในหลายๆวันต่อไปเนาะเราอาจจะต้องมาดูกันอีกว่าพลังจากครัวศรัทธาธรรมนี้แค่สี่สี่สห้าคนเนาะก็มาพบผู้ร่วมปฏิบัติธรรม
ค่ะ ค่ะ
มากมายไก่กองนะคะก็อาหารทุกเมนูอาหารทุกมื้อก็ออกไปด้วยความจริงใจบริสุทธิ์ใจและที่สำคัญคือความปราณีตในการผลิตเช่นกันค่ะ
ค่ะ
จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง